ชมเบิงนะคะถ้ามีเรื่องใดนะคะให้กองอำนวยการช่วยเหลือนะคะหรือว่าแจ้งให้ปรับปรุงแก้ไขในเรื่อง
สวัสดีครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคมนะครับ 2567 ครับ ผมยังอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ต่อไปสิเป็นคลิปที่ 3 นะครับ เดี๋ยวที่ท้ายคลิปที่ 3 ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เอาห้อย
สวัสดีครับ
ห้อย
ห้อยย่าครับ
โอ้หอยยาโอ้ยลืมซื้อได้เลยหอยยาเอา
ครับครับครับ ปีใหม่ ปีใหม่แล้วมัน ปีใหม่แล้ว
อันนี้งัวหรือควายนี่
กล้วยครับกล้วยเผือกครับกล้วยเผือก
อ๋อบ่ โอ้ยตาว่ามันงัวลูกตัวเมียบ่
ลูกลูกแม่ครับลูกแม่ ครับ
ลูกตัวแม่บ่เนี่ย
ครับลูกตัวแม่เลย
เอาคือสีงามแต่ลูกเพิ่นนี่
โอ้ยครับครับฉลามขาวครับบอกฉลามขาวพอมัน
เอาลูกตัวเมีย โอ้นะครับ เป็นลูกที่เท่าไรเพิ่นแล้วเนี่ย
ลูกตัวเดียวครับ ลูกตัวแรก
ลูกแรกลูกตัวที่หนึ่ง
ครับครับลูกแรก
อืมลูกตัวที่หนึ่งเลยนี่เด้อลูกตัวที่หนึ่ง
อ่า
มาที่หนึ่งเลยเนี่ย
มาที่หนึ่งเลย
สีขาวขาวๆสวยๆเนี่ยมาที่หนึ่ง
มาที่หนึ่ง
ควากระบือเผือกนะครับเด้อเอาเอานี่กระบือเผือกเอา
ขาวจั่วเลย เอาไปสิ่งนู้น อืม
แปลกๆนี่ท่ายให้เบิ้งแต่แปลกๆนี่
อืมครับ เอาเลย
ท่ายให้เบิ้งเด้อ
ขาวจั่วเลย
แปลกๆแปลกๆมาปนกับงัวอยู่นี่แหละครับ อืมเอาแม่ลูกเด้อเป็นลูกแรก เป็นกระบือเผือกเพิ่นสูงเท่าไหรกระบือนี่
อันนี้ว่าไว้สี่หมื่นห้าแล้วครับ
โอ้สี่หมื่นห้า
ครับ
ราคาสี่หมื่นห้าแม่ลูก ลูกตัวเมีย
เนี่ยลูกตัวเมีย
เอาประมาณนักร้อยเท่าไหร่ความสูงของนี่
ร้อยที่บดสามสิบยตินะ
สามสิบได้อย่างเนาะ
ครับครับได้อยู่ดอก
บ่ถึงกันหน่อยเนาะ
ครับมันสายพันธุ์เนี่ย
โอ้บอกใหญ่เลยนี่ขาใหญ่อ่างท้องใหญ่เด้ลูกลูก
สายเตี้ยครับสายเตี้ย
ลูกเพิ่นเนี่ยโอ้ยนี่นี่นี่
ขาวสะอาดเลย
อ่านี่ครับ เอาเป็นกระบือเผือกเลยครับเด้อเป็นกระบือเผือกเอาทายพี่น้องเบิ่งมาปนงัวอยู่นี่เลยทายพี่น้องเบิ่งนะครับ กระบือเผือกสี่หมื่นห้าเนาะ สี่หาเนาะเอากระบือเผือก
สี่หาครับ
สี่ห้านะครับเด้อบ่มีตำหนิดอก
ลองได้ต่อรองได้
ร้อยสามสิบนี่ลูกเพิ่นเอา
นี่ลูกสาวเพิ่น
ลูกสาว
ครับครับ
ลูกสาวมาที่หนึ่งตัวที่หนึ่งเด้อ
พูดแล้วพูดแล้วงามคักเลยลูก
อืมงามเลยตัวที่หนึ่งเด้อนี่เอาใส่ครับบัดนี้
ครับงัวนี่แหละครับ
อืม อืม อันนี้แม่ลูกไปยืนกองจ้องอยู่
อันนี้ คอกเดียวกันครับ
หรือน้อง
ลูกงัว
น้องก็เบื่อยบ่
ครับครับ
โอ้น้องก็เบื่อยอันนี้เป็นแม่สาว
ครับแม่สาว
เท่าใดแล้วครับ แม่สาวนี่
หมื่นสี่ห้าร้อยครับ
หมื่นสี่ห้าร้อย
ครับ
สูงร้อยเท่าไหร่ครับหมื่นสี่ห้าร้อย
ร้อยยี่สิบกว่าครับ
ร้อยยี่สิบตัวบือเรื่องใดแข้งขาดีบ่มีตำนี้เนาะย่างๆนี่แหละเนาะในราคา
ราคาหมื่นสี่ห้าร้อย
หมื่นสี่ห้าร้อย
ครับ
หมื่นสี่ห้าร้อยแม่นี่เด้อ
แม่นแม่น
หมื่นสี่ห้าร้อย
สี่พันห้าร้อย
หมื่นสี่ห้าร้อย
อันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่อ
บ่ได้นำบ่ดอก
แม่อสม
จ้า
มื้อนี้บ่ถ่ายคลิปบ่
บ่ค่ะ
บ่บ่
บ่มีงัว
โอ้บ่มีงัวเอาขอบคุณหลายๆเด้อ
เก้าพันบาท
โอ้ตัวนี้เก้าพัน
ครับครับเก้าพัน
ตัวเมียเด้อนี่นี่
ตัวเมียตัวเมีย
บ่ถึงหมื่น
บ่บ่บ่
อืมเก้าพันสูงเมตรหนึ่ง
ต่อรองได้ต่อรองได้
สูงเมตรหนึ่ง
อ่า
อายุสามเดือนสี่เดือน
ครับครับสี่เดือนกว่า
ประมาณนี้ สี่เดือนกว่าเก้าพัน
เก้าพันบาท
ทวนทวน
ครับครับครับต่อรองได้
อืมอันนี้หมื่นสี่
ครับเงินเสียร้อย
อืมเอา หมื่นสี่ห้าร้อย
ครับ
ตัวไหนอีกครับบัดนี้
มาพี่ครับ
ศูนย์บ่ใหญ่ปานนี้
เอาเก้าพันเด้อตัวเมียได้อนี่ในตัวเมียได้อนี่เอาทายไก่พวกเบียดแมวสองหม้อก่อน
เก้าพันซื่อๆจ้าเก้าพันบาทซื่อๆ
อืมเก้าพันซื้อๆบ่พอหมื่นตัวเมียได้ครับน่ารักอยู่แม่ลูกบ่ครับ
บ่พอหมื่น
อันนี้ออกไหมครับนี่ลูกออกไหมตัวเมียครับ ตัวเมียนี่ลูกมัน
อืมบ่ทันได้โลนอยู่สะดือ
อ่า ครับลูกสามครับนี่ ตัวที่สามครับ
อืมลูกตัวที่สาม ตัวเมีย
ครับตัวเมีย
สะดือมันโลนอยู่
ล้นแล้วล้นแล้วครับ
โอ้โดนแล้ว
อ่าเอาเอามาจังไดก็ตัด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 
โอ้นั่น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 โอ
ตัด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 ้
ย
อ๋อแข้งขาหักเลยเนี่ย
อืม
อ่าลูกตัวเมีย
เป็นลูกแรกหรือลูกสองเพิ่น
ลูกสามครับ ลูกตัว
โอ้ลูกตัวที่สามเพิ่นเนาะ
แม่นแม่น
เอาเป็นลูกตัวที่สามนะครับ เด้ออันนี้เป็นลูกตัวที่สาม
อ่าสีแดงงาม
เอาแม่ก็ที่แม่ร้อยเท่าไหร่แม่นี่
ครับแม่ร้อยสามสิบกว่าครับ
ร้อยสามสิบกว่าหางยาวเนาะ
ครับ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 
ลูกตัวที่สามเนาะ
ลูกตัวที่สาม
ให้ลูกดีนะครับนี่ลูกเพิ่นเด้อ
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียนี่โอ้สีแดงๆลูกตัวเมียงามเลยครับนี่เด้ออืมจะประมาณจักสิบมือบ่
สีแดง งาม ครับได้สิบกว่ามือ
สิบกว่ามือ
ครับ
สิบกว่ามือลูกตัวที่สามอืมแม่เพิ่นเด้อ
ครับ ครับครับ
ในราคาเท่าไหร่ก็แม่ลูก
ราคาเปิดไว้หมื่นแปดห้าร้อย
หมื่นแปดห้าร้อย
ครับครับ
อืมแม่ลูกนี่เนาะ
ถูกที่สุดเลย
ถูกที่สุดเลยหมื่นแปดห้าร้อยบ่มี
อ่า ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนี่
บ่มีตำหนิหยัง
บ่ครับบ่มี
อืม บ่มีหยัง
เบิ่งเอาครับบาน
อืมเอาตัวใดอีกครับบ่นี่
นี่แล้ว
อันนี้แม่นบ่นี่
หัวครับอันนี้
โอ้บ่แม่น
นี่ชุดนี่นี่
ชุดเล่เอื้อยกับน้องบ่อืมตัวผู้บ่
ครับ ตัวเมียตัวเมียทั้งคู่
ทั้ง ตัวเมียทั้งสอง
ครับ
ตัวเมียทั้งสองเป็น
สองหมื่นห้าเนี่ย
พ่อเลยคู่นี้สองหมื่นห้า
ครับ ครับเล่
ตัวละหมื่นสองห้าร้อยอืมเป็นชาโลเล่เด้อ
ครับ อ่า
สองหมื่นห้า
ครับ
สองหมื่นห้าเอาสูงตัวละเม็ดนี่แหละเนาะสูงตัวละเม็ด
อืม
เป็นชาโลเล่พ่อเลย
เล่
เอาเลยเอาหมื่นสองห้าร้อย
เงินสองอะไร
ตัวละหมื่นสองห้าร้อย
เออ
เป็นตัวเมียทั้งสองนะครับ เด้อ
ครับครับเย็บห้าทั้งคู่เย็บห้า
คู่นี้สองสองหมื่นห้าคู่นี่เอาพี่น้องได้สองหมื่นห้า
อ่า
สองหมื่นห้าเด้อชาโลเล่ครับ
อ่า
โอ้ถูกเลยเนาะ
ครับคือครับ
หมื่นสองห้าร้อยเป็นตัวเมียเด้อครับเนี่ย
ตัวเมียทั้งคู่
ตัวเมียทั้งคู่นะครับ
อ่า
เอาไปเลี้ยงเด้อเด้อ
ทั้งคู่สองหมื่นห้าพัน
ตัวไหนอีกครับบ่เนี่ย
หมดแล้วครับบาท
หมดแล้ว เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้าโทรมาได้เบอร์นี่แหละห้อยย่า
สอบถามได้ครับ
ชื่นชม
แม่นแล้ว
สารคาม
สารคาม
อืม
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ
ห้อยท่อนบาทนี่เอาชุมนุมกันนี่นำโดยห้อยทอน
นี่คันมือนี้มีของงามในป่าเนี่ย
โอ้บ่เอาแม่ลูกนี่นะ
แม่ลูกอยากได้เศร้าเก็บนะป่าได้ไหม
ลูกผู้เนาะ
ลูกกูครับผม
ลูกแรกลูกสอง
ลูกสาม
ลูกสามแล้วเป็นตัวผู้
ครับผมหมดตัวกัน
เป็นตัวผู้สีแดงๆลูกคน
ครับผม
อืมเอา
แกปานมาครั้ง
แม่เพิ่นก็ร้อยเศร้าขึ้นบ่
สามร้อยสามสิบอยู่ดอกว่า
ร้อยสามสิบเนาะแม่ลูกร้อยสามสิบ
ตะกี้ซื้อบ่ได้ดิอันว่าสี่หมื่นกว่า
บ่ได้ อืม
ครับผม
เดี๋ยวนี้เหลือสองหมื่น
สองหมื่นหกพันห้าร้อย
อืมสองหมื่นหกพันห้าร้อยแม่ลูกนะครับ ลูกผู้เด้อเอาถูกเลยสองหมื่นหกพันห้าร้อย
ครับ
นี่นะครับ แม่สีดำๆให้ลูกสีแดงๆนี่ละโอ้ให้ลูกดีเนาะอืมเก่งอยู่สองหมื่นหกห้าร้อยตัวคมเดียวบ่
ครับผมเดี๋ยวครับ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หกสามสี่
หกสามสี่
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดสองหมื่นหกห้าร้อย
ครับผม
ห้อย
สมุยนี่แหละครับผม
โอ้ห้อยสมุย
ครับผม
คือเก่า
คือเขา
อืม สมุย
ครับ
บักพร้าวหลายอยู่บ่เดี๋ยวนี้
หมอครับกินมาแล้วครับผม
บ่หลาย เกาะสมุยมีแต่บักพร้าวขอบคุณได้หลาย
ครับครับ
ใส่แล้วบ่นี้ห้อยท่อน ห้อยท่อนคนโกร
ครับผม
สุริโยบาทาใส่แล้วงัวเฮาบ่น่ะ
เมียนแล้วครับผมนี่
แม่ลูกนี่นะ
แมน
ลูกแดงๆนี่
แมน
ลูกเมียบ่
เตะกระไต
ไว้
เพิ่นว่าสิเอาหาร้อยให้เพิ่นพันหนึ่งเพิ่นบ่ขายนี่
โอ้เท่าไหร่แล้วแม่ลูกดิ
ลูกหกพันหาครับสิบหกหาร้อยครับหมื่น
หมื่นหกห้าร้อยเป็นลูกตัวเมียบ่
ตัวผู้ครับตัวผู้ครับผม
ตัวผู้ หมื่นหกห้าร้อย
แมน
ตัวแรกเพิ่นบ่
ลูกแรกกูตัวครับ
ลูกแรกคือตัวเลย อันนี้หมื่นหกห้าร้อยนะครับเด้อถูกถูกนี่ฮะนี่ลูกเพิ่นลูกตัวผู้นี่หมื่นหกห้าร้อยแม่ก็ร้อยเศร้าได้อยู่ดอก
ได้อีนี่
นะครับวันนี้โคมนี่เด้บัดนี้
ผมนี่หกพันครับ
อันนี้หมื่นหก
แมน
ตัวผู้คือกันบ่
ตัวผู้กันครับ
โอ้ลูกผู้คือกันเด้อลูกเพิ่นนี่เด้อ
แมน
เอาหมื่นหกหมื่นหกเป็นลูกแรกคือกัน
แมนกินยา
ลูกแรกแม่ร้อยเศร้านี่แหละกินยาเกี้ยงเลย
โอ้ยต้องห่วงเลยผมนี่หากิน
จักมีหยาบ่มีหยากินลูกเดียวแม่นกินดินหรือกินยาเดี๋ยวนี้
ครับยาครับ
คือเลี้ยงง่ายเถอะเดี๋ยวนี้
ยังไงครับพ่อทุก
หมื่นหกอืมเอาหมื่นหกนี่เด้อลูกเพิ่นนี่เด้อนี่ ลูกตัวผู้หมื่นหกอันนี้แม่ลูกคือกัน
ครับผมสองหมื่นไปครับ
อันนี้ลูกตัวเมียบ่
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้สองหมื่นเท่าไหร่ล่ะครับ
สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสองบ่มีห้าร้อย
บอครับผม
อืมสองหมื่นสอง
แม่ลูกเท่าไรครับนี่แม่ลูกอ่ะ
เป็นลูกตัวผู้ เป็นลูกตัวผู้ลูกสองหรือลูกแรก ลูกตัวที่สองราคา
สองหมื่นสองพัน
สองหมื่นสองพันแม่ก็ร้อยสามสิบขึ้นสองหมื่นสองพัน
แมน
ยังต่อรองได้
ได้เสย
ได้เสยห้อยทอดนี่ยังได้ต่อได้เสยอืมเอาสองหมื่นสอง โอ้บัก
สองเจ็ดร้อยครับสายคุณครับ
สายขุน
ครับผม
เท่าไหร่ก็
สิบสองเจ็ดร้อยครับ
สิบสองเจ็ดร้อย
ครับผมยกดีครับ
โมเมนสิบสองหาบ่สิบสองเจ็ด
เจ็ดร้อยครับ
เออสิบสองเจ็ดร้อยร้อยเศร้าขึ้น อืมเอาตัวผู้เนาะ
แม่นครับ
เอาสิบสองเจ็ดร้อยได้ครับเด้ออืมเอาเมื่อเอาไปครับบ่เนี่ย
เบิดแล้วครับเบิดแล้วครับ
เบอร์โทรครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
สามสามครับเจ็ดเก้าครับ
สามสามครับเจ็ดเก้า
แม่นครับผู้เก่าผู้
กองเอเล่อยู่นี่
แม่นครับผม
ว่ามันเอื้องตกบวก
ซุ่มมันขึ้นรถแล้วครับ
ว่ามันเอื้องตกบวกย่ามเดือนหก
แม่นครับผม
ของห้อยท่อน
ตกลงมาวงกลาง
อืมราคาถูกถูกๆฝนตกมาลงหนองห้องอาบอาบอึงตกหนอง
คุยกันได้ครับผม
นี่คือห้อยท่อนค้นโกสุริโยบันทา จากอำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคาม
แมน
น้ำบกเกียว
แมนแล้ว
<laughs> ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อโอ้มัดหัวว่ามันมาแต่ทาง <laughs> ดาราหนังจีน
ครับ
ทางใดละบัด
นี่ครับ
โอ้นี่บ่
บ่
เอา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 ของเจ้าก่อนก็ได้
เออถ้าเก็บนะ
เอาเท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ผมจะเอานี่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 
เออเท่าไหร่ครับดิ
ตัวนี้สักสามห้าร้อย
สวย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 
หกห้าร้อย
เศร้าสาม
อันนี้สาม
ยี่สิบสามห้าร้อย
ห้าร้อยยี่สามห้าร้อย
เศร้าได้ว่ามัน
ครับ
เออ
อันนั้นสิบหกห้าร้อยครับ
สองหมื่นสามห้าร้อย
ครับสองหมื่นสามห้าร้อย
แม่สาว อืมสูงเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยร้อย
อย่างดีร้อย
ร้อยเศร้าขึ้นบ่
ร้อยสามร้อยเศร้าเกือบสามพุ่นละ
อืมร้อยเศร้าห้าบวก
สามคืนเนาะสามคืนเนาะประกัน
สามขึ้นสามขึ้นจักปีแล้วครับ
ผมเนี่ยผมเปรียบอันเข้าเรียนกว่า
ผม บ่เป็นเจ้าของงัวเด้
ผมนี่แหละ
นี่แหละเจ้าของงัวนี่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 เจ้าของงัว
เออ บ่ถามอายุงัวบ่เป็นถามอายุเจ้าของวะ
ใช่ก็สูง
สองหมื่นสามสองหมื่นสาม
อ่า
บ่มีตำหนิหยังบ่มีตำหนิหยังร้อยสามสิบขึ้นสีแดงแดง
ตำนี้มันมีตำนี้จะมามันราคามันถูก
ๆราคาถูก
ตำนี้แต่ว่ามันงามโพด
มันงามโพดบ่ มันงามโพด
เออ
สองหมื่นสามนะครับแม่ดิเอา
หัวโล้นครับ หัวโล้น
เอาหัวโล้นบ่
หัวโล้นครับ
ร้อนเนื้อคำตอบได้ป่ะ
คนหรืองัว
อันงัวครับ
งัวเนาะ
คนมาโลดดอกคน
คนนี่บ่โล้น
เบิ่งเอาเบิ่งเอา
เท่าเท่าไหร่ก่อนตัวนี้
ตัวนั้นที่บอก
ตัวนี้สิบหกสามร้อย
โอ้สิบหกสามร้อยเอาใจขึ้น
เอาแต่ทุนครับ
อันนี้เอาใจขึ้นสิบหกสามร้อยเป็นตัวเมียแม่สาวน้อย
ครับ
สูงประมาณเมตรเศร้า
ครับ
อืมเอา เอาใจขึ้นเนาะ
เอาแต่ทุน
อืมสิบสามเอาสิบเท่าไหร่ก็
ต่อได้ตะพื้ตะพื้
สิบเท่าไหร่ก็
สิบหกสามร้อย
โอ้สิบหกสามร้อยขายแต่ทึน
ต่อได้ตะพื้ตะพื้
ต่อได้แต่พื้นแต่พื้
ครับ
ต่อไปได้ทั่วที่ทั่วแดนแต่พื้นแต่พื้หมดแล้วบ่บัดนี้หมดแล้วบ่
ครับนี่ตัวเถิกนี่ อ่า
หมื่นสี่พันห้าร้อย
หมื่นสี่พันหาครับ
หมื่นสี่
แต่ว่าหันว่าต้องต่อกันอะ
อ่า
มีรถมารถมารับเอง
โอ้หมื่นสี่พันห้าร้อย
อ่า หมื่นสี่พันหาครับ
บ่ต้องต่อกัน
ครับ
อืมเอารถมารับเอาร้อยโลส่งฟรีโอ้หมื่นสี่พันห้าร้อยร้อยโลส่งฟรี
ครับ
รถมาเอามีส่วนรถ
ตัวผู้เนาะอืม
ช็อกโกแลต
โอ้ สีแดงดีเนาะอืมตัวผู้ร้อยเศร้าขึ้นเนาะ
โอเค
หมดแล้วไปบ่นี่หมดแล้วบ่
มีมีตัวนั้น มีตัวนั้น
เบอร์โทรเดี๋ยวนะผู้ใด
ตัวนี้ตัวนั้นมันนี่
เออ
ศูนย์หกห้า
ตัวนั้นก็แม่นบ่
ครับ นั่นนั่นตัวนั้นก็แม่นแม่นบ่พ่อ
ไปเอาเมื่อ เอาหมดก่อน
ตัวนั้นแม่นบ่
แม่กับแม่
จักบาท
ตัวนั้นเศร้าสอง
โอ้
สอง
เศร้าสองได้ลูกมาสองตัว
แม่ลูกสาวสองครับ
อืมเท่าสองได้ลูกมาสองตัว
ครับ
อืมมีรายละเอียดอืมสืบสอบถามได้
อ่า
สูงประมาณร้อยสี่สิบขึ้น
อ่า สูงประมาณร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวก
ครับ
บ่มีตำหนิหยัง
บ่มีตำหนิครับ
แม่ลูกสอง
ครับ
เดี๋ยวตัวนี้มันติดติดกล้องไฟเออ เอานี่ เอาเขาก็สวยๆแหละอืม
โอเค
แข้งขาดีบ่มีตำหนิเด้อ
สวยๆ แข้งขาดีเครื่องยาวสวย
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองทวนทวนๆ
ส่วนส่วนบ่มีตำหนิกันย่างให้เบิ่งเลย
ครับบ่มีหยัง ครับ
เอาแม่ลูกสองไปจับไปเลี้ยงนะครับ เป็นงัวเลี้ยงเด้อ
สูงสูงๆยาวๆ
สูงสูงยาวๆร้อยสี่สิบบวก
ครับ
เอาสูงยาวนี่เล็บดีเด้อสองหมื่นสองส่วนส่วนอืมเอาหมดแล้วบัดนี้
ครับ เบอร์โทร เบอร์โทรศูนย์หกห้า
หมดแล้วบัดนี้ เอาทั้งหมดทั้งถ่วนเด้อ
ครับ
เบอร์โทรครับบัดนี้
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามสองเจ็ด
สามสองเจ็ด
แปดสองเก้าเจ็ด
แปดสองเก้าเจ็ด
ครับผม
เอาโทรมาบัดนี้
ร้อยกิโลส่ง
อืมทั้งหมดทั้งถ่วนเอา
ร้อยกิโลส่งฟรี
ร้อยกิโลส่งฟรี
ครับผม
เอาร้อยเอกก็มาบัดนี้
หาลัว
<laughs>
อ่า
แม่นร้อยเอกบ่เนี่ย
ครับครับผม
เอาร้อยเอกลองคำบ้านนาเลี้ยงบ้านนาเลี้ยงเอ้ยขึ้นร้อยท่อหรือร้อยตีแล้วบ่
ชีวิตสิโตได้นี่
เฮ้ย
แม่
รถต้องเป็นจ้าครับพูด
เอารถลงเป็นจ้าแล้วงวดงวดถีกรถลงมาเป็นจ้า
ให้เขายังลูก ให้เบอร์ศักดิ์เขายัง
หายแล้ว
ให้
ห้อยหยังก็เฮ้ห้อยหยังก็ห้อยหยังก็
ไม่
ห้อยนาดครับห้อยนาด
ห้อยนาดเนาะโทรมาหาห้อยนาดเนาะ
ครับผม
เอาทั้งหมดทั้งส่วนเด้อ
ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลย
น้องน้ำจะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว
ครับ
เอาเท่าไหร่เนี่ย
เด็กมาหมดเลยพ่อโทษโทษ
ซาโลเล่อืม ตัวเมียบ่ครับ
ตัวเมียครับผม
เท่าไหร่ล่ะครับ
ห้องสิบห้าสองร้อย
สิบห้าสองร้อยสิบห้าสองร้อยนี่เอาเต็ขึ้นบ่สิบห้าสองร้อย
ครับต่อได้
ขายสิบห้าสองร้อยขายเอาเต็ขึ้น
เอาขายติดทุนครับ
นะสิบห้าสองร้อยเป็นชาโลเล่เลยครับร้อยเศร้าขึ้นเนาะ
ตัวเมียเด้อท่าน
ตัวเมียร้อยเศร้าขึ้นได้บ่
ร้อยยี่สิบสองวัดแล้ว
โอวัดแล้วได้ร้อยยี่สิบสองเด้อเอานี่เชื่อง อืมอายุประมาณจักปีหนึ่งบ่
บ้านเก้าเดือน
เก้าเดือนครึ่งเก้าเดือนครึ่งเก้าเศษหนึ่งส่วนสองเดือนเก้าเดือนเก้าเดือนเศษหนึ่งส่วนสองอืม ครับ แม่ลูกเก้าเดือนเศษหนึ่งส่วนสองเอา หมื่นห้าสองร้อยอืมเอา
ตัวละหมื่นสี่
เบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
หกเก้าแปดสาม
หกเก้าแปดสาม หมื่นห้าสองร้อยขายเอาแต่ทึน
สองร้อยโลส่งพี่
สองร้อยโลส่งฟรีขนาดได้ทึนนี่เนาะ
ครับผม
เอาขอบคุณหลายห้อยเอก
ครับ
บ้านนาเลี้ยง
ครับผม
อำเภอรองคำ
ครับผม
อืมห้อยเอกบ้านนาเลี้ยงอำเภอรองคำ
ครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับผมถูกต้อง
อืมอะ ถูกต้องเอาขอบคุณหลายๆเด้อ
คุณหัวหน้าใหญ่เด้อครับ
เดี๋ยวนะใส่ก็จักโต
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับจักโต
อ่าหาหกตัวพ่อ
โอ้เอาเท่าไหร่ครับแม่สวยๆเนี่ย
แม่ที่สวยนี่เปิดไว้สามหมื่นห้าพันครับ
แม่สาว สามหมื่นห้าพัน
ครับผมสูงร้อยสี่สิบแม่สาวครับ
เป็นแม่สาวเนาะ ฟันน้ำนมแขวคู่
ยังยังครับผมหัวก็ได้ปีกว่าครับ
โอ้ ปีกว่า
ครับผมบ่บ่ทันเห็นหน้าน้องครับผม
โอ้บ่เห็นหน้าน้อง
ครับผมน้องกำลังสิคลอด
ได้ปีกว่ากว่ายังสดยังสาวสมบูรณ์ อืมสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าต่อรองเลยครับผม
อืมสูงเท่าไหร่ล่ะครับ
สูงร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวก เนื้อหนังดีเนาะ
เนื้อหนังดีครับนิสัยดี
เล็บดี
ครับผม
เบือเรื่องได้ทั้งด้านดีเอานิสัยดีพร้อม เชื่องเชื่อง
มาลูกมา
สามหมื่นห้าอืมสามหมื่นห้าเด้อครับเด้อ
ว่าแม่นสิให้ลูกเอา
สามหมื่นห้าเอาผมมีตำหนี้เด้อคุณอะ
ประกันตอนนี้ครับ
สามหมื่นห้าเดี๋ยวทายหมดตัวกันเอานี่สามหมื่นห้าเด้อครับแม่นี่เด้อเอาปีกลัวๆครับ ปีกลัวๆอืมบ่มีตำหนี้หยังเอาตัวใดครับบัดนี้
สาวให้แม่นบอกให้เขาบอกว่าสิวางสิ
แม่สาว
แม่สาว
หนึ่งสองสาม
แม่แม่สาวทั้งหมดอยู่นี่
ครับตัวตัวละหมื่นห้าครับผม ตัวลองได้ครับ
ตัวละหมื่นห้า
ครับผม
น้อยน้อยๆก็หมื่นห้าบ่
ครับผมแม่แดงแม่โบดครับ
โอ้หมื่นห้าทั้งหมดโอ้โอ้ตัวนั้นโมแมนเนาะเอานี่หมื่นห้าได้ครับเด้อตัวละหมื่นห้าเนาะอันนี้หมื่นห้าเด้อแม่สาวแม่นบ่นี่เออหมื่นห้าครับแม่นี่เด้อประมาณจักร้อยเศร้าขึ้น เอาหมื่นห้าสีแดงๆเด้อเป็นแม่สาวประมาณจักปีหนึงเนี่ยเนาะหนึ่งหมื่นห้า
เมื่อเจ็ดเดือนกว่าครับ
โอ้เจ็ดเดือนกว่าเจ็ดเดือนกว่านะครับเจ็ดเดือนกว่าหมื่นห้านะครับเด้อเอาเอาถือว่าเป็นตะเลียงแม่สาวหมื่นห้า
โบดครบเครื่องครับ
โบดครบเครื่องตัวนี้ก็หมื่นห้าเนาะนี่เนาะหมื่นห้าได้ครับร้อยเศร้าขึ้นด้วยกันบอกครับ เอาหมื่นห้าบ่มีตำหนี้เนาะมือเรื่องใดเด้อนี่เด้อหนึ่งหมื่นห้าพันเป็นแม่สาวครับ ประมาณจักเจ็ดเดือนคือกัน
ครับผมตั้งแต่เจ็ดเดือนครับ
อืมประมาณเจ็ดเดือนเอาสองตัวตัวละเจ็ดเดือน
สิบเดือนครับ
ตัวนี้สิบเดือน เอาแม่นี่สิบเดือนเนาะนี่เนาะ
ครับตอนนี้ก็มือหาคือกัน
โอ้ตัวนี้ก็หมื่นห้า
ครับขายแม่ได้หลายขายลูกคือครับ
เออเดี๋ยวดึงดึงดึงตัวไหนนี่ ขายแม่ได้หลาย ขายลูกถูก
ขายแม่หลายขายลูกถือครับผมขายแม่หลาย
อืมขายแม่มาแล้วเหลือแต่ลูกแล้วขายถูก
ครับผม
หมื่นห้า
หมื่นหาครับตัวนี้
สูงร้อยเท่าไรแม่นี่
ตัวนี้น่าจะร้อยสามสิบบวกครับ
ร้อยสามสิบบวกแข้งขาบ่มีแต่นี้เนาะ
ประกันครับประกัน
หมื่นห้าเอาโค้งสร้างมันดีอยู่เด้อ
ครับผมบดครบเครื่องครับ
หนึ่งหมื่นห้าบาทโบดครบเครื่องเนาะ
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันครับ เอา
ครับผม
ขายมาสามแม่นี่งัววันพ่อปีดอก
ครับผม
วันพ่อปีนี่ตัวละหมื่นห้า
ครับ
กับตัวนั้นสามหมื่นห้านี่
ครับผม
อืมแม่สาวใหญ่ๆสวยๆสามหมื่นห้า
ครับ
เอาแม่นี่ก็หมื่นห้าเด้อนี่เด้อ
ครับผม
บ่มีตำหนิหยังเนาะ
ประกันตามนี้ครับ
อืมประกันตำหนิเลยบัดนี้เอาทั้งหมดเนาะ
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
หกแปดเจ็ด
หกแปดเจ็ด
แปดเจ็ดสามสามครับ
แปดเจ็ดสามสาม
หอยผ้าบรบือครับผม
ห้อยผ้าบรบือ
ครับผม
ง่ายจากกระนวนแล้วเนาะ
ง่ายจากกระนวนแหละครับผม
แต่ก่อนเป็นห้อยผ้ากระนวน
แมนครับผม
วันนี้ย้ายไปบรบือ
อายุบรบือครับสารคามครับผม
อืมเป็นห้อยผ้าบรบือ
ครับผม
ตะละข้ามน้ำโบเกียว
ครับผมสารคามน้ำบ่ต้องครับ
เอา ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายห้อยผ้าเด้อครับห้อยพราไม่มีเลยวันนี้บ่มีเลย
ตัวเดียวมันไปเปิดไว้แล้วมันตัวน้อย
เออมันตัวน้อยเมื่อไรบ่น้อย
หมดแล้วจ้า
เมื่อได้น้อยมื่อนี่
จ้า
นั่งอยู่นี่แหละสวยๆเนื้อแห้งเขามีอยู่บ่
โอ้ยเนื้อแห้งมื้อนี้ยังไม่เดียวค่ะ
เอายังไม่เดียวบ่
ค่ะ
โอ้เหลือไม่เดียวผมนี่ซื้อสดๆไปคือเก่า
ค่ะมื้อนั่นนาพุ่นละ
หมด หมดแล้วเนาะหมดแล้ว แม่ปอ
เหลือแม่นางน้อยเอาปิดท้ายหน่อยเหลือ
ถอดลักแล้ว
จ้าเหลือตัวหนึง
เหลือตัวเดียว
ค่ะ
ขายหมดแล้วบ่มื้อนี่ขายหมดแล้วแม่นางน้อยตัวเดียว
แม่นางน้อยตัวหนึง
สวยจ้ำ
ยืนงามแท้
สวยซ้ำ
ยืนงามแท้
ยืนงามเลย
จ้าเปิดไว้สิบสี่ห้าร้อย
สิบสี่ห้าร้อยสิบสี่ห้าร้อยสูงเท่าไหร่แม่ปอ
ร้อยสาวบวก
ร้อยสาวบวกสิบสี่ห้าร้อยบือลึงสวยๆสิบสี่ห้าร้อย
อดบ่ร้อยสาว
ประมาณร้อยสิบห้านี่เนาะสิบห้าบวกเนาะ
จ้า
เอาคนยังหน่อยอยู่
จ้า
ประมาณจักเดือนนี่
แปดเดือนเจ็ดแปดเดือน
เจ็ดแปดเดือนเด้อเอาเจ็ดแปดเดือนครับสิบสี่ห้าร้อยอืมเจ็ดแปดเดือนแม่สาวเด้อครับเด้อของแม่ปอเอาสิบสี่ห้าร้อยนะครับสิบสี่ห้าร้อยเอาประมาณจังเม็ดสิบห้าเด้อครับเด้อเอาสิบสี่ห้าร้อยเหลือตัวเดียวเนาะเอาเบอร์โทรครับ
เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดหนึ่งห้าหนึ่ง
เจ็ดสามสี่
เจ็ดสามสี่ศูนย์แม่ปอ จากอำเภอหน้าคู่
จ้า
ปอนำโชคฟาร์ม
จ้า
เอาขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆใสครับอยู่ใสงัวคำแอวอยู่นี่มีบ่
นี่จ้ะ
แม่เป้าบ่ห้อยยอดแล้วจูงงัวมาแล้วเมื่อแล้วบ่
เอาหัวขายแล้วบ่
พอแล้วบ่ยอดยอดอ้วนๆ
ยอดอ้วนบ่บ่
เท่าไหร่ครับเนี่ย
จะได้.